สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำลายเล็บลายหินอ่อนนะคะ ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ วันนี้ก็จะมีการขัดผงกระจกสีเงินด้วยนะคะ แล้วก็ทำลายหินอ่อนโดยใช้ สีไซรัป เป็นกระปุกแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จะมีสีดำนะคะ แล้วก็สีออกเนื้อเนื้อหน่อยนะคะ แล้วก็ วันนี้จะมีกากเพชรแบบนี้นะคะ เป็นกากเพชร โทนดำนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะเป็นเล็บ พี วี ซี นะคะ ที่เราได้ทาเบสนะคะ แล้วก็อบเรียบร้อยแล้วนะคะ เล็บนิ้วชี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขัดผงกระจกนะคะ เราจะทำไปทีละเล็บนะคะ ให้เสร็จเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้เอ่อไม่งงนะคะ โอเค ผงกระจกอันเนี้ยนะคะ แบบอัดแท่งอันเนี้ยเขาไม่ต้องทา สีดำก็ได้นะคะ แต่ทีนี้ว่าถ้าเราเอาอันเนี้ยขัดเลยเนี่ย เขาจะออกสีเอ่อเงินไบรท์ๆหน่อยอะค่ะ เขาจะ ไบรท์เกินไปสำหรับลายนี้อะนะคะ เราก็เลยอยากจะทาสีดำก่อนนะคะ เวลาขัดขึ้นมาเนี่ย เขาจะไม่ค่อยไบรท์มากนะคะ เพราะว่าเราอยากให้ลายนี้เขาจะดู เอ่อ ครึมๆนิดหนึ่งนะคะ เราก็จะทาสีดำ สองรอบนะคะ เราทาสีดำ บางๆนะคะ ไม่ต้องไปลงหนานะคะ สีดำ ถ้าเราลงหนาเนี่ยนะคะ แล้วเราแบบว่าอบไม่แห้งเนี่ย สองสามวันเนี่ย สีเขาจะเด้งออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราลงแค่บางๆนะคะ ตอนนี้ได้อบสองรอบแล้วนะคะ สี โอเค เดี๋ยวเราทาท็อปกระจกนะคะ เราจะทาท็อปเสร็จแล้วเราจะอบ นานนิดนึง เพราะว่าเราอยากให้เขาเงาเงานะคะ ถ้าเราอบแค่ ยี่สิบสามสิบ วิเนี่ย บางทีเขายังไม่แห้งนะคะ เขาจะไม่ค่อยเงา เราจะอบสัก หกสิบ วิ เก้าสิบ วิเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อบตัวท็อปกระจกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราอบเมื่อกี้ แปดสิบ วินะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะขัดผงกันนะคะ ถ้าอบนานๆเนี่ยเวลาขัดเขาจะเงาๆนะคะ จริงๆแล้วผงกระจกอันนี้เขา ไม่ต้องทาสีดำก็ได้นะคะ แต่ว่าที่เราทาสีดำรองพื้นเนี่ย เราอยากให้เขา เอ่อ มีความ หม่นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ทาสีดำเลยเนี่ย เขาสามารถขัดได้แต่เขาจะไบรท์เกินไปนะคะ เราอยากให้เขาพื้นหม่นๆนะคะ เงามากเลย แล้วก็พื้นเขาก็จะ หม่นๆด้วยนะคะ ตามที่เราอยากได้ โอเค หลังจากที่เราขัดผงทุกครั้งนะคะ เราก็จะต้องปัดฝุ่นนะคะ ปัดเบาๆนะคะ ปัดให้ทั่วเลย เพื่อนๆบางคนเออทำไมขัดผงกระจกเสร็จแล้ว สองสาม วันเล็บชอบลอกที่ปลายนะคะ เราต้องเนี่ยค่ะ ทาเคลือบฮาร์ดเจลนะคะ เคลือบให้ทั่วเลยนะคะ ถ้าเล็บยาวเนี่ยเราก็ต้องเคลือบที่ขอบเล็บด้วยนะคะ ที่ยื่นออกมานะคะ ปลายเล็บก็เก็บให้ดีนะคะ เวลาเคลือบนะคะ เพื่อนๆต้องเคลือบให้หมดขอบโคนเล็บนะคะ ของลูกค้าเนี่ยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราทา เอ่อท็อปอะไรไปแล้วเรามาเช็ดเล็บทีหลังเนี่ย เขาจะหลุดนะคะ เพื่อนๆต้องเก็บขอบตรงโคนตรงอะไรให้เรียบร้อยเลย โอเคเราอบนานๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอบตัวที่เราเคลือบนะคะ ตัวผงกระจกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทาเคลือบเขาเลยนะคะ ด้วยท็อปนะคะ ทาท็อปให้ลูกค้าก็ทาหนานิดนึงนะคะ เวลาลูกค้าเขาไปโดนอะไรเนี่ย เขาจะได้ทนทานนะคะ ไม่หลุดง่าย เก็บปลายเล็บขอบเล็บให้ดีๆเลยนะคะ อบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบวิเลยค่ะ หลังจากที่เรารอเล็บนั้นอบท็อปนะคะ เราเราก็มาดูนิ้วนางกันนะคะ นิ้วนางเราอยากจะแค่ทาสีกากเพชรนะคะ สีกากเพชรอันนี้จะเป็นประมาณกากเพชรดำๆหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาเข้ากับลายนะคะ ที่ร้านจะทาบางๆนะคะ แต่ทาสามรอบ ตัวนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทาท็อปลาอะไรแล้ว เราวางไว้ก่อน รอบที่สองนะคะ รอบที่สามนะคะ ต่อไปนะคะ ทาเจลหนึบนะคะ ก่อนที่จะทาท็อปนะคะ ที่ร้านชอบทาเจลหนึบก่อนทาท็อปทุกครั้งนะคะ เพราะว่าจะทำให้เสริมหน้าเล็บนิดนึงด้วยนะคะ แล้วก็สีก็หลุดยากขึ้นนะคะ แล้วเวลาเราทาหรือเพ้นอะไรเนี่ยค่ะ เขาจะบางทีเขาไม่เรียบอะค่ะ เจลหนึบเขาก็จะช่วยให้เล็บเรียบขึ้นด้วยนะคะ ก่อนที่จะลงท็อป โอเค อบนะคะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่ทาเจลหนึบก็ทาตัวท็อปนะคะ ทาท็อปก็เหมือนเดิมนะคะ หนานิดนึง ปิดขอบปิดปลายให้ดี อบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ โอเค เรียบร้อยสำหรับนิ้วนางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสามเล็บนี้กันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทาตัวสีเนื้อก่อนนะคะ ทั้งสามเล็บเลย เราจะทาแค่สองรอบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำลายเขา เดี๋ยวเราทาอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ สีเนื้อเนี่ยเขาจะเนื้อเกินไปนะคะ เราว่าเขาเนื้อเกินไป เดี๋ยวเราจะทาสีขาวนมนะคะ แต่ว่าทาบางๆรอบหนึ่งนะคะ ไม่อยากให้เขาสีเนื้อมาก ทาสีขาวนมทับได้นะคะ จะได้เป็นสีเนื้อนมนมด้วย อบนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้อบสีตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพ้นหินอ่อนกันนะคะ เอ่อ นิ้วกลางเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะติดสกอตเทปนะคะ สกอตเทปแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ตัดครึ่งนะคะ เราจะทำแค่ ตรงกลางๆเขานะคะ เพ้น ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นะคะทำลายหินอ่อน เขาจะมีเบอร์ค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สาม นี่คือ เข้มสุดนะคะ ให้เราทาเจลละลายหินอ่อนนะคะ ข้างบนเขา เวลาทาเจลละลายหินอ่อนนี้ไม่ต้องไปใส่เยอะมากนะคะ ยิ่ง ลูกค้าที่เล็บนิดเดียวเนี่ย ใส่นิดเดียวก็พอนะคะ โอเค ยังไม่ต้องอบนะคะ โอเค ให้เราใช้เบอร์หนึ่งก่อนนะคะ เบอร์หนึ่งคือสีที่อ่อนสุดนะคะ เราจะแต้มนิดเดียวนะคะ ไม่อยากให้เขาเหลืองมากก็ใส่แค่นิดเดียวนะคะ เสร็จแล้วก็เช็ดพู่กันนะคะ แล้วก็มาสีนี้นะคะ แดงๆหน่อย คราวนี้สีแดงก็ให้เขากระจายนิดนึง โอเค ต่อไปก็สีนี้เลยค่ะ สีนี้เราจะใส่เยอะหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราได้ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเข้มๆอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เราจะอบก่อน ตอนนี้เราอบรอบแรกที่เราทำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทาตัวเจลละลายหินอ่อนอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราจะใช้เป็นพู่กัน ด้ามยาวๆหน่อยนะคะ แหลมๆ ให้เราเน้นไปที่เราอยากจะให้เขาเข้มๆนะคะ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราอยากให้เขา สีดำๆเข้มๆกว่านี้อีกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่สีดำลงไปนะคะ แต้มสีดำนะคะ คราวนี้เอาแค่ ขอบๆนะคะ ที่เราต้องการนะคะ เนี่ยค่ะ ลากแค่ขอบๆไป ใส่ตู้อบได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็นะคะได้สีตามที่เราต้องการแล้วนะคะ แกะสติกเกอร์ออกได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆติดสติกเกอร์ไม่แน่นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าเรามีวิธีแก้นะคะ ด้วยการเอาเนี่ยนะคะ ตะไบนะคะ ตะไบสีออกนะคะ เดี๋ยวเราเอาตะไบหยาบดีกว่านะคะ โอเค เสร็จแล้วก็เช็ดฝุ่นออกนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้ตะไบขอบๆที่เราไม่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สีดำเพ้นท์ขอบเขานะคะ แต่ทีนี้ว่าเขายังมีรอยขรุขระอยู่นะคะ ก็ให้เราทำการทาตัวเจลหนึบทับนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้เรียบขึ้นนะคะ แล้วก็ง่ายต่อการเพ้นท์นะคะ ทาทุกเล็บเลยนะคะ เข้าตู้อบนะคะ ค่ะ ตอนนี้ได้อบตัวเจลหนึบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็ดหน้าเล็บนะคะ ด้วยแอลกอฮอล์หรือคลีนซิ่ง เนี่ยค่ะ เขามีความเรียบขึ้นเยอะเลยนะคะ เพราะว่าบางทีเราเพ้นท์ไปเนี่ย เขาก็จะ เอ่อ เหมือนขรุขระด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเป็นลายอย่างนี้อันนึงนะคะ แล้วก็ จะเพ้นท์อีกอันนึงนะคะ เอ่อ จะทำสีดำสองอันนะคะ อันนี้เราจะ ไว้แบบนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาเพ้นท์สองเล็บนี้กันนะคะ เราจะใช้สีดำจากกระปุกนะคะ สีดำเพ้นท์เพราะว่าเขามีความ คมกว่านะคะ กว่า กว่าสีขวด เพราะว่าเขามีความคมกว่าสีขวดนะคะ โอเค อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะทาสีดำนะคะ เราใช้สีดำจากขวดนะคะ เข้าตู้อบนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเน้นสีดำตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะทาท็อปนะคะ เราก็ทาเจลหนึบบางๆอีกสักรอบนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเพ้นไปนะคะ อาจจะ มีรอยนูนเกิดขึ้นนะคะ ทาตัวนี้เวลาทาท็อปเขาจะได้เรียบๆนะคะ แล้วก็เสริม ความหนาให้เล็บนิดนึงด้วยนะคะ อันนี้เราทาไปแล้วนะคะ เล็บเนี้ยนะคะ โอเคอบนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปทาท็อปนะคะ เข้าตู้อบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เล็บลายหินอ่อนนะคะ แล้วก็มีขัดผงกระจกนิดนึงนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนเป็นแบบของตัวเองได้นะคะ ค่ะ ก็ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะคะ Nano Nail ดี ไอ วาย นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของทางร้านนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ